สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ แนะนำสินค้าให้คุณได้รู้จักกันนะคะ ใบนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง cross body หรือสะพายไหล่ แล้วก็ top handle ก็ได้ค่ะ หูจับหรือจะขึ้นคล้องแขนก็ได้ ตัวหูจับนั้นอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะคะ มองจากด้านนอกของตัวกระเป๋านั้นฝาพับจะเป็นลายสีแต่เป็นสีเข้ม ส่วนด้านหน้าของกระเป๋าลายสีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นลายสีอ่อนหรือหลายๆคนจะเรียกกันว่าสีคาราเมล ส่วนด้านหลังนั้นเป็นสีคาราเมล แล้วมีช่องอยู่อีกหนึ่งช่อง ช่องทางด้านหลังเนี่ยคุณใส่อะไรได้บ้าง โทรศัพท์ก็ใส่ได้นะคะ ไม่เป็นปัญหาเลย เนื่องจากว่าตัวกระเป๋าใบนี้นั้นมีขนาดจากซ้ายมือไปขวามือที่เราเห็นนั้นอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องโทรศัพท์ เรื่องกระเป๋าสตางค์ใบยาวไม่เป็นปัญหาค่ะ อันนี้มุมมองจากด้านข้างนะคะ ที่พี่แอบอกว่าตัวกระเป๋าใบนี้เนี่ยรวบรวมสีแต่ละสีไว้หลายสีด้วยกัน ด้านข้างที่คุณเห็นห่วงก็จะรู้นะคะว่ารุ่นนี้มีสายสะพายยาวแน่นอนเลยค่ะ ด้านข้างจะมีโลโก้ของแบรนด์ Material จะเป็นสีทอง หนังนิ่มสีขาวนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกัน พร้อมกับด้านล่างของตัวกระเป๋า ด้านล่างของตัวกระเป๋าเป็นหนังสีขาว แล้วไม่มีปุ่มกันเปื้อนมาให้ เพียพาทุกคนชมดูรอบๆของตัวกระเป๋าอย่างละเอียดกันอีกรอบค่ะ ตัวเปิดจะเป็นระบบ Turn Lock คือหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ Material ของตัวโลโก้หรือตัวหูจับตัวปุ่มจับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีทองนี่ค่ะ เปิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ เมื่อเปิดมาเนี่ยภายในตรงฝาของกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านในมีช่องอยู่อีก 1 ช่องนะคะ เป็นช่องซิป เรียกว่าถ้าคุณต้องการ safety อะไรก็สามารถใส่ไว้ในช่องนี้ได้ มีช่องซิป 1 ช่อง แล้วก็มีช่องเล็กๆอีก 1 ช่องให้คุณได้ใช้งาน อาจจะใส่โทรศัพท์ลงไปในช่องนี้ แล้วแต่นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานแต่ละคนก็หลากหลายกันไปตัวสายบ้างค่ะ สายของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ มีทั้งสายเชนหรือว่าสายโซ่ผสมกับสายหนัง สายหนังมีความใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆ เวลาคล้องแขนแบบนี้นี่ค่ะ ใช้งานนะคะ พี่พาทุกคนมาออฟฟิศแล้วว่าใช้งานคล้องแขนได้ สะพายครอสก็ได้ หรือบางคนชอบสะพายไหล่นะคะ สะพายไหล่ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่มันจะมีรูให้คุณได้ปรับระดับได้ตรงสาย เรียกว่าเป็นกระเป๋าใบหนึ่งค่ะ ที่พี่บอกค่ะ ตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานถูกใจชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่มีสินค้ามาแนะนำอีกค่ะ